หลาย ๆ ท่านคงทราบและกังวลนะครับว่าการฉีดในเด็กในครั้งนี้ของไฟเซอร์นะครับอาจจะมีในเรื่องของผลข้างเคียงนะครับ ขอนำเรียนอย่างนี้ครับว่าในผลข้างเคียงในเด็กเนี่ยสามารถมีได้นะครับ เราฉีดไปล้านเข็มเนี่ยจะมีเด็กโดยประมาณ 10-20 คนที่จะเป็นนะครับ แต่อาการที่เป็นครับเป็นน้อยครับและสามารถหายเองได้นะครับ ในกลุ่มช่วงอายุนะครับตั้งแต่ 12 ถึง 18 ปี เราจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มอย่างนี้นะครับ กลุ่มที่ฉีดได้เลยนะครับ 2 เข็มต่อกันเลยนะครับ อันดับแรกก็คือเป็นกลุ่มที่มีอายุระหว่าง 16 ถึง 18 ปี ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับ สามารถฉีดได้ 2 เข็มห่างกัน 3 สัปดาห์นะครับลำดับที่ 2 ครับ เด็กที่มีโรคประจำตัวนะครับ ตั้งแต่ 12 ถึง 18 ปีขึ้นไปนะครับ โรคประจำตัวอาทิเช่นนะครับ โรคอ้วนนะครับ โรคเบาหวานนะครับ โรคมะเร็งนะครับ โรคภูมิคุ้มกันนะครับ สำหรับเด็กผู้ชายนะครับอายุระหว่าง 12 ถึง 16 ปีเนี่ยราชวิทยาลัยกุมารแพทย์นะครับให้ข้อแนะนำครับให้ฉีดเพียง 1 เข็มก่อนนะครับ เพราะว่าในการฉีดเข็มที่2เนี่ยมีโอกาสการเกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ แล้วก็โรคเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบได้นะครับ ในส่วนของเด็กหญิงเนี่ยท่านไม่ต้องกังวลเลยครับ เราสามารถฉีดได้นะครับ ตั้งแต่ 12 ปีจนถึง 18 ปีขึ้นไปครับ ข้อควรระวังนะครับในการฉีดในครั้งนี้นะครับ ขอให้หลีกเลี่ยงออกกำลังกายอย่างหนักนะครับ อย่างเช่นไปวิ่งไปเล่นฟุตบอลอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้อาจจะมีส่งผลต่อการที่เกิดผลข้างเคียงที่ดังกล่าวนะครับ ถ้าบุตรหลานของท่านเป็นผู้ชาย 12 ถึง 16 ปีเนี่ยท่านสามารถสังเกตครับว่าถ้าหลังฉีดแล้วเนี่ยถ้ามีอาการเหนื่อยนะครับ ถ้ามีอาการเจ็บหน้าอกเป็นลมนะครับ หมดสติให้รีบมารักษาที่โรงพยาบาลครับ เราจะได้มีการเจาะเลือดตรวจนะครับ ส่วนการรักษาครับไม่ได้ยุ่งยากครับ สามารถหายเองได้นะครับ แล้วก็กลับมาเป็นปกติได้นะครับ